ดูเรื่องของการเลือกตั้งสส
ครับ
กันหน่อยเลือกสส69เนี่ย มันมีประเด็นล่าสุดที่กกต.คงต้องตรวจสอบอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการนะฮะ เทศบาลลัดหลวงนะ ไปเจอบัตรขีดคะแนนเลือกตั้งเขต8สมุทรปราการ ไปทิ้งเอาไว้ในกองขยะนี่
หือ
ป้ายเขียนอะไรต่างๆนี่เต็มเลยนะฮะ
อ้าวไหนบอกว่าเก็บเป็นอย่างดีอะ
อันนี้กองขยะจริงๆนะฮะไม่ใช่กองเอกสารรอเคลียร์อะไรแบบเขต1ชลบุรีนี่กองขยะจริงๆนะฮะบ่อขยะเทศบาลลัดหลวงนะครับ
ครับ
เขต8สมุทรปราการเนี่ยถ้าดูจาก เว็บไซต์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะผลการเลือกตั้งปี2569อย่างไม่เป็นทางการ นับเสร็จแล้ว 94% นะครับ สมุทรปราการเนี่ยมีทั้งหมด8เขตนะฮะ สมุทรปราการ8เขตเนี่ย ภูมิใจไทยได้1เขตคือเขตที่6นะฮะ ส่วนที่เหลือ พรรคประชาชนชนะเลือกตั้งหมดเลย
ครับ
รวมทั้งเขต8เขต8นะฮะว่าที่สสคือ คุณเทพฤทธิ์ภาษี ตอนนี้ได้ 37,562 คะแนน อันดับ2เพื่อไทยนะฮะคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์อันดับ3กล้าธรรม ในกรุงศรีวิไลสุทินเผือก
ครับ
ดารานักแสดงชื่อดังคุณกรุงนะครับ ปาร์ตี้ลิสต์นี่เขต8สมุทรปราการ พรรคประชาชนก็ได้คะแนนเยอะสุด 44,832 คะแนน ภูมิใจไทยเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์ 14,000 แล้วก็เพื่อไทยได้ 14,000 นะฮะอันนี้เขต8นะ คะแนนเลือกตั้งนะแต่อันนั้นมันก็เรื่องของผลเลือกตั้ง แต่ สิ่งที่เป็น อุปกรณ์เป็นสิ่งที่ใช้ในการเลือกตั้งโดยเฉพาะใบขีดคะแนนเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในบ่อขยะเทศบาลลัดหลวงได้ยังไงในพื้นที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ เขาไปเจอกันตอน 8:30 น.นะฮะของเมื่อวานนี้12 กุมภาพันธ์นะครับ เจอเอกสารใบสส 5/11 หรือที่เขาเรียกว่า แบบเขียนคะแนนขีดคะแนนการเลือกตั้งเขต8ปี 2569 ที่ใช้แล้วนะฮะขีดแล้วนะครับ ซึ่งคะแนนก็เหมือนกับผลการเลือกตั้งที่ออกมานั่นแหละก็คือพรรคประชาชนเนี่ย คะแนนนำใบรายงานผลการนำคะแนนหรือว่าใบสส 5/18 อ่ะซึ่งปกติในขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ ไอ้ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณขีดเสร็จอะไรเสร็จรวมเป็นกระดาษใบเล็กอีกใบหนึ่งแต่ว่ายังไงคุณก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะบรรจุใส่หีบบัตรเลือกตั้งเอาไว้นะครับเพื่อเอาไปแยกเก็บเอาไปยุบรวมหีบอะไรก็ว่ากันไป มีเคเบิลไทรัดหีบบัตรเลือกตั้งด้วยนะฮะ มีบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่กปน.ด้วยนะฮะ ก็คือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
มีใบขีดคะแนนลงประชามติ
โอ้โฮ
รัฐธรรมนูญด้วย มีลายเซ็นของผอ.เขตเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ ที่เซ็นกำกับเอาไว้ด้วย ใบลำดับรายชื่อ แล้วก็ป้ายไวนิล ติดหลังหน่วยของหน่วยเลือกตั้งด้วย เจอสมุดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่เป็นของจังหวัดบุรีรัมย์
อ้าว
มาอยู่ในตรงนี้ด้วยพื้นที่ตรงนี้ซึ่งคือเทศบาลลัดหลวงพระประแดงสมุทรปราการ
แล้วมาโผล่ได้ยังไงเนี่ย
มันมาได้ยังไงนะฮะ แล้ว เอกสารสำหรับประกอบการเลือกตั้งล่วงหน้าก่อนหน้านี้หรืออาจจะใช่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะคนเขาเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยไง
ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีรายชื่อผู้ที่ขอเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ในพื้นที่ตรงนี้ ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะต้องรอกกต.เข้ามาชี้แจงนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่มาเจอเนี่ย สมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันเป็นผู้ชาย เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะฮะบอกคลิปที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ไปกล่าวหาว่ากกต.ทำผิด ไม่สุจริตอะไรยังไงนะครับเขาแค่อยากให้กกต.เนี่ย ได้ทราบเรื่องแล้วจะได้มาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น มันมีความผิดพลาดพลั้งเผลอ ประการใด เพราะเอกสารเหล่านี้คือเอกสารสำคัญที่ต้องเก็บรักษาไว้หลังเสร็จการเลือกตั้งหลังนับคะแนนเสร็จแล้วมาทิ้งในกองขยะได้ยังไง กกต.ต้องเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐาน อย่างน้อยเนี่ยก็2 ปีไงถึงจะทำลายได้ มันก็ทำให้เกิดความสงสัยนะฮะ ส่วนหลักฐานที่พบในกองขยะทั้งหมดเนี่ยคุณเอเขาบอกเขาก็เก็บแล้วเอาไปมอบให้กับตำรวจสภ.พระประแดงแล้ว แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาตรวจสอบต่อไปขอยืนยันว่าไปเจอจริงๆเจอด้วยความบังเอิญ ไม่ได้จัดฉากอะไรทั้งสิ้น
ผม ก็เห็นพวกอุปกรณ์การเลือกตั้งต่างๆมาทิ้งกระจัดกระจายอยู่อะ
ครับ
แต่เผอิญผมก็เห็นไอ้กระดาษแผ่นใหญ่ๆเนี่ยก็เลยสงสัยหยิบขึ้นมาดูไง
ครับ
ก็เห็นเป็นใบลงคะแนนแบบเนี้ย
ครับ
เหมือนกับที่เกิดเรื่องที่ชลบุรีเขต1
อืมครับ
ผมก็เลยว่ามัน เหมือนจะไม่ชอบมาพากลไงก็เลยเก็บรวบรวมไว้แต่ก็ไม่รู้จะไปถามใครก็เลยปรึกษากับญาติพี่น้องบ้างเพื่อนๆบ้างก็
อืม ครับ
ลงความเห็นว่านำมาลงบันทึกประจำวันไว้ดีกว่า
ทางอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะท่านเป็นอดีตกกต.นะครับท่านก็ให้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับ บอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งเนี่ย ไม่สามารถ เอาไปทิ้งนอกเขตการเลือกตั้งได้ทุกหน่วยต้องไปยุบรวมแล้วก็อยู่ที่เขตเดียวกันเอาไปทิ้งที่อื่นไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกตินั่นแหละนะฮะก็ต้องรอฟังว่าทางกกต.ที่เขาทำหน้าที่อยู่เนี่ย เขาจะบอกว่ายังไงนะฮะ
คุณผู้ชมครับคราวนี้ต้องกลับมาที่ประเด็นเรื่องราวของบัตรการเลือกตั้งสีชมพูที่เป็นประเด็นใหญ่กันจริงๆคือคนเขาก็ตั้งคำถามว่าสรุปแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ลับหรือไม่ลับเพราะปรากฏว่าบัตรสีชมพูก็คือแบบปาร์ตี้ลิสต์นะฮะมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ข้างล่างคุณผู้ชมสังเกตนะบาร์โค้ดเนี้ยเขามีคนไปสแกนครับปรากฏว่าสแกนเสร็จปุ๊บอ้าวเลขมันไปเหมือนกับเลขที่เจ้าที่ฉีกไว้อะ แล้วเขาบอกว่าอ้าวแบบนี้ คนจะไปตรวจสอบได้หรือเปล่าเพราะมันมีเลขที่อยู่ข้างๆด้วยครับเริ่มที่แบบนี้คุณผู้ชมฮะกรณีเรื่องของบาร์โค้ดที่อยู่บนกระดาษเลือกผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อสีชมพูตอนแรกเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเขาเอาไว้ตรวจสอบคนที่มาใช้สิทธิ์หรือเปล่า ซึ่งตอนแรกกกต.ก็ชี้แจงว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยและทำให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีการถูกแจกจ่ายไปหน่วยไหนบ้างมีการตรวจสอบความปลอดภัยตรงนี้ นั่นหมายความว่าคุณผู้ชม เลข ตัวเลขบนบาร์โค้ดมันก็ต้องเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเนาะเพื่อที่จะได้รู้ว่าชุดนี้อยู่จุดเลือกตั้งนี้ชุดนี้ไปอยู่จุดเลือกตั้งนั้น และจะไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้เพื่อป้องกันความปลอดภัยตามคำแถลง แต่ มันมีคำว่าแต่นะฮะ ปรากฏว่าเขามีการลองสแกนบาร์โค้ดนะครับจากบัตรเลือกตั้งสีชมพู4ใบที่มาจากหน่วยเดียวกัน ผลปรากฏว่าตัวเลขคือมันไม่ซ้ำกันเลยครับ พอตัวเลขมันไม่ซ้ำกันปุ๊บอ้าวมันมีการรันเลขไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรตัวเลขแต่ละชุดสามารถเจาะจงได้หมดเลยนะฮะ ว่าเป็นตัวบุคคลท่านใดในการกาบัตรใบนี้ ที่สำคัญคุณผู้ชมครับเลขชุดนี้มันไปตรงกับต้นขั้วบัตรลงคะแนนที่ถูกฉีกออกมาที่เจ้าที่เก็บไว้ฮะ และบนต้นขั้ว มันจะมีลำดับครับ ลำดับที่เราสมมุติเราลำดับที่999ก็จะเขียนไว้ลำดับ999ชื่ออะไรที่อยู่อะไร จะรู้ตัวหมดเลยนะฮะและมันปรากฏอยู่บนบอร์ดหน้าหน่วยการเลือกตั้งด้วย ส่วนประเด็นบัตรสีเขียวครับบัตรสีเขียวที่เลือกสสเขต แม้ว่ามันจะไม่ได้มีบาร์โค้ดนะฮะแต่เขาบอกว่ามันมี QR code ให้สแกนได้ครับซึ่งเมื่อสแกนเสร็จปุ๊บมันจะมีชุดตัวเลขที่เป็นการผสมตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นมา แต่มันจะแตกต่างกับบัตรสีชมพูคือมันยังไม่สามารถที่จะมีการพิสูจน์ได้ว่าไอ้ชุดตัวเลขเนี้ยมันไปตรงกับต้นขั้วหรือเปล่า เขาพบว่าชุดตัวเลขเนี่ยมันไม่ซ้ำกันครับแล้วก็รันไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับบัตรสีชมพู นักข่าวของเราครับคุณปอกแป๊กภูบดินทร์ก็ไปคุยกับทางด้านคุณธนารัตน์ ก็เป็นทางด้าน CEO ผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์แล้วก็บล็อกเชนนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ตัวเองสงสัยคือเรื่องของบัตรลงคะแนนสีชมพูนี่แหละที่ทุกคนโพสต์กันนะ บริเวณท้ายบัตรมันมีสัญลักษณ์บาร์โค้ดอยู่ซึ่งเวลาสแกนมันก็จะมีรหัส ABC ตามด้วยตัวเลขซึ่งมันมีความ match กันกับเลขที่ต้นขั้ว นั่นหมายความว่าอะไรคุณผู้ชมครับ นั่นหมายความว่าบัตรสีชมพูเนี้ยสามารถตรวจสอบได้นะ จะรู้เลยนะว่าคนไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณได้ใช้หรือเปล่า คนใช้สิทธิ์ใบนี้เป็นใคร แม้ว่ากกต.จะมีจุดประสงค์บอกว่าเพื่อการตรวจสอบความปลอดภัย ของบัตร แต่ในขณะที่บัตรลงคะแนนเสียงการลงประชามตินะครับ มันไม่ได้มีการระบุ QR code หรือว่าบาร์โค้ดอยู่ด้านล่าง ก็เลยทำให้ไม่ได้มี ประเด็นเรื่องราวดราม่าแต่เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าอ้าวแล้วแบบนี้บัตรลงประชามติเนี่ยไม่อยากรู้หรอว่าถูกส่งไปที่หน่วยไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ ทำไมมันถึงแตกต่างกับบัตรสีชมพูแล้วก็บัตรสีเขียว ก็เลยอยากทราบกระบวนการก่อน กระบวนการของกกต.ในการตัดสินใจทำรูปแบบของบัตรการเลือกตั้งทั้ง3แบบออกมาแบบนี้ มันได้มีการผ่านการวินิจฉัยหรือว่าความเห็นอย่างไรก่อนหรือเปล่า
ก็ถามกันอยู่เหมือนกันว่าสีเหลืองไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ <laughs> ทำไมเมื่อวานกกต.ตอบคำถามเนาะว่าการที่มีบาร์โค้ดเนี่ยเป็นไปเพราะว่ารปภ.นะ <laughs> เป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ้าแล้วบัตรสีเหลืองไม่ต้องรปภ.เหรอนะครับอันนี้ก็สนใจอยู่เหมือนกันคือเอางี้ผมไม่เถียงอะไรแล้วกันแต่ผมจะถามคำถามต่อนะครับว่าเอาล่ะในเมื่อกกต.บอกว่าอันนี้เป็นวิธีเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างหนึ่งอ่ะผมอยากจะให้เพื่อความโปร่งใสเนาะกกต.ออกมาชี้แจงหน่อยนะครับว่าก่อนจะมาเป็น solution นี้เนี่ยคุณผ่านการคัดเลือกมากี่รูปแบบนะครับและ2นะครับก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้เนี่ยคุณใช้วิธีไหนอยู่แล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้อยากจะให้กกต.ออกมาชี้แจงสักหน่อยเพื่อเราจะได้สบายใจกันมากขึ้นครับ
คือคนที่ไปเลือกตั้งกันหลายคนก็บอกว่าอ้าวมันมีบาร์โค้ดอยู่ข้างล่างเหรอคือคิดว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยคิดว่า มันไม่ได้มีผลอะไรกับ บุคคลลำดับชื่อในการเข้าไปเลือกตั้งคุณผู้ชมครับทางด้านคุณธนารัตน์ก็ใช้เทคโนโลยี Google Lens นะครับในการตรวจสอบบาร์โค้ดให้ทีมข่าวเราดูเลยซึ่งก็เดี๋ยวจะเห็นนะคุณผู้ชมนี่เปิดจอใหญ่ๆขึ้นมาเลยนะฮะจะเห็นว่าทันทีที่เราวงใส่บาร์โค้ดอ่ะมันมีโปรแกรมแปลออกมาเป็นชุดตัวเลขครับ และชุดตัวเลขนี้ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะให้ดูนะอันนี้ตัวเลขที่อยู่บริเวณขั้วนะฮะ A39783481 ซึ่งเราเอาบาร์โค้ดข้างล่างอะครับเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวจะเห็นว่าพอเอาเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บ มันเด้งเลขเดียวกันเลยครับ
ผมใช้ Google Lens ตามปกติเนี่ยเลย
ครับ
จึ๊บแต่อย่างนี้แล้วผมก็
วง
มันก็จะขึ้นเป็น
เป็นเลขเลย ครับ
A397833 3481 เลข4 ตัวสุดท้ายคือ3481ครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเรากลับมา ดูที่ต้นขั้วกัน นะขออภัย เนี่ยครับก็จะสังเกตว่ามันตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ ครับ
เนี่ยแล้วตรงเนี้ย
มีลำดับที่
มันก็จะมีลำดับที่ซึ่งจะเอาไปสืบค้นเป็นเลขบัตรประชาชนเป็นชื่อนามสกุลเราต่อได้
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เอาบาร์โค้ดไปสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาแล้วตรงกับเลขขั้วที่ทางเจ้าหน้าที่เขามีคนก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจกลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครรู้หรือเปล่าว่าเรากาให้กับคนนั้นคนนี้มันจะไม่เป็นความลับอะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมดูแผ่นสำหรับสีชมพูการเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ แบบนี้เราจะเห็นว่าตรงบริเวณต้นขั้วด้านบนมันจะมีเลขเล่มบัตรเลือกตั้ง นะฮะซึ่งก็จะมีทั้งหมด1เล่มเนี่ยมี20ใบ ฝั่งตรงกลางอันนี้เป็นเลขต้นขั้วซึ่งแต่ละใบมันไม่เหมือนกันครับ แล้วฝั่งขวาสุดก็คือลำดับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เราไปตรวจสอบกันในเว็บไซต์หรือว่าบอร์ดของหน้าหน่วยการเลือกตั้ง ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะฉีกนะครับ ฉีกบัตรเลือกตั้งสีชมพูให้กับเราเราก็จะได้มาส่วนต้นขั้วนี่อยู่กับทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งบริเวณต้นขั้วก็จะมีลายเซ็นกรรมการประจำหน่วยการเลือกตั้งแล้วก็ลายเซ็นลายนิ้วมือของผู้มีสิทธิการเลือกตั้ง เราก็จะได้บัตรสีชมพูที่มีรายชื่อแต่ละพรรคการเมือง แล้วก็ด้านล่างนี่ฮะ ด้านล่างมันเป็นบาร์โค้ดที่เราสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะ ถ้าหากว่ามันเหมือนกันหมดอย่างที่พี่อุ๋ยคุยไว้เมื่อก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปรากฏว่าบาร์โค้ดอันเนี้ยสแกนเสร็จปุ๊บไปเด้งขึ้นเหมือนกับเลขต้นขั้วที่อยู่ข้างบนครับ ซึ่งเลขต้นขั้วมันมีลำดับชื่อของเราอยู่ เอาไปตรวจสอบบอร์ดหน้าด้านหน้าก็ได้นะฮะ คนเขาก็เลยไม่สบายใจครับ กลัวว่าโอ้ บางคนบอกว่าพวกหัวคะแนนจะมาตรวจสอบได้หรือเปล่ามาเช็คได้หรือเปล่า คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูบัตรเลือกตั้งเมื่อปี 2566 นะครับ ก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยมีบัตรเลือกตั้ง2ใบคือสีเขียวเอาไว้สำหรับเลือกสสบัญชีรายชื่อ แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยเอาไว้เลือกสสเขต